สเต็กเนื้อสันนอกออสเตรเลียจิ้มแจ่วอร่อยเวอร์วังไม่จกตา สายเนื้อพลาดไม่ได้นะบอกเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้อาจจะพาไปกินร้านส้มตำที่ทำสเต็กได้นิดหน่อย แต่บอกเลยว่าอร่อยจนแทบหยุดหายใจ แถมราคาก็โดนใจแอดมากบอกเลย ว่าแล้วเรามาเริ่มกันเลยกับเมนูแรกสเต็กเนื้อสันนอกออสเตรเลีย ที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วแบบสไตล์อีสานเนื้อด้านนอก grill มาแบบเกรียมๆส่วนเนื้อด้านในสุกแบบ medium กำลังดี แล้วเวลากินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของทางร้าน บอกเลยว่าฟินมาก ยังไม่พอยังไม่พอไปต่อกับเมนูสเต็กหมู pork chop ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสครีมเห็ดสูตรเด็ดไม้ตายของทางร้าน ตัวซอสครีมเห็ดหอมนุ่มละมุนลิ้นมาก แล้วเวลากัดเข้าไปนะ รสชาติหอมกลมกล่อมเข้ากันแบบไม่น่าเชื่ออ๋อยังไม่หมดนะ ลุยกันต่อกับสเต็กปลาแซลมอน ที่วาง top มาบนใบกะเพราทอดกรอบ ราดด้วยซอสเลมอนหวานกลมกล่อมอมเปรี้ยวนิดๆกำลังดี กินคู่กับสเต็กปลาแซลมอนที่ grill มาแบบกรอบนอกนุ่มใน ตัดกับความเปรี้ยวนิดๆของซอสเลมอนบอกเลยว่าอร่อยชื่นใจ ลงตัวแบบสุดๆ นี่เขายังมีสเต็กเนื้อพิคันยาแล้วก็เมนูอื่นๆอีกมากกว่า สองร้อย เมนูนะทุกคนอ๋อและอย่าลืมแวะไปชิมกันนะทุกคนสำหรับร้านส้มตำที่ทำสเต็กได้นิดหน่อย